ในเวลาต่อมาคุณสุทินก็เลยต้องชี้แจงนะคะ สาเหตุที่งบประมาณของกระทรวงกลาโหมเพิ่มขึ้นแม้ในภาวะวิกฤตของเศรษฐกิจ แต่คุณสุทินแจ้งว่างบประมาณดังกล่าวมันถูกปรับลดแล้วนะและวิธีการจัดการงบประมาณของกระทรวงกลาโหมแตกต่างจากกระทรวงอื่นๆเพราะไม่ได้จัดทำบนฐานงบประมาณเดิมแต่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของประเทศแล้วก็ย้ำนะคะว่า งบประมาณของกระทรวงกลาโหมแม้ไม่ลดก็เหมือนลดเพราะเป็นการเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่ลดลงเมื่อเทียบกับงบประมาณแผ่นดินแล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลได้เร่งรัดนโยบายการปฏิรูปปรับลดกำลังพลก็ยอมรับว่ามันจะต้องอาศัยเพียงความรวดเร็วอย่างเดียวไม่ได้ต้องคำนึงถึงขวัญกำลังใจของบุคลากรและคำนึงถึงศักยภาพขีดความของกองทัพด้วยค่ะ
แล้วท่านถามต่อว่า แล้วทำไมปีนี้งบประมาณกระทรวงกลาโหมด้านกำลังพลยังสูงอยู่ ตอบว่า ท่านครับ ผมเพิ่งมา3 เดือน ถ้าจะให้มันลดลงเลยก็คือต้องปลด โน่นนี่นั่นเลยปลดหลายตำแหน่ง งบก็จะลดแต่มันทำไม่ได้นะครับคนไม่ใช่อิฐนะภารกิจต้องมีแล้วขวัญกำลังใจนี่เป็นเรื่องเซนซิทีฟมากสำหรับทหารทั่วไปเพราะนั้น งบมันจะเริ่มเห็นลดลงในปีต่อไปต่อไปสัมพันธ์กับ กำลังพลที่ลดลงปีนี้จึงยังไม่เห็นนะ ปีนี้จึงยังไม่เห็นงบประมาณด้านกำลังพลด้านบุคลากรลดหรอก เพราะ3 เดือนเองไปทำอะไรไม่ได้ไปปลดใครยังไม่ได้ แล้วผมจะทำอะไรต่อไปครับ แผนการที่ผมจะปรับลดกำลังพล ต่อไปนี้ท่านจะเห็น มีอยู่3โมเดลฮะ 1มีการยุบหน่วย หน่วยที่ไหนที่ไม่จำเป็นต่อไปนี้จะมีการยุบ2ควบรวม หน่วยไหนที่ภารกิจใกล้เคียงกัน ภารกิจเดียวกันใกล้เคียงกันใช้คนร่วมกันได้จะมีการควบรวม ยุบหน่วยควบรวมปิดอัตราต่อไปนี้นี่บางอัตราเกษียณแล้วจบมาไม่บรรจุเพิ่มหลัก
คุณสุทินยังชี้แจงถึงการจัดซื้อเรือดำน้ำนะคะที่สสฝ่ายค้านกังวลว่าไทยจะเสียเปรียบแล้วก็ย้ำว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำเป็นโครงการที่รัฐบาลชุดก่อนได้ดำเนินการไว้แต่ตนเองเข้ามาแก้ปัญหาและไม่ใช่การโยนความผิดค่ะการจะแก้ปัญหาดังกล่าวต้องยึดประโยชน์ของกองทัพเรือและประโยชน์ของประเทศรวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะ ส่วนกรณีเรือหลวงสุโขทัยที่ฝ่ายค้านกล่าวหาถึงขั้นตอนการล้างโคลนออกเพื่อกลบเกลื่อนหลักฐานยืนยันว่าการกู้เรือหลวงสุโขทัยจะต้องกู้เรือในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งลำไม่เอาชิ้นส่วนเพื่อพิสูจน์หาหลักฐานตามที่สัญญาการจัดซื้อจัดจ้างระบุแต่โคลนทะเลท่วมเรือนั้นจำเป็นต้องนำออกเพื่อให้สามารถกู้ได้ไม่ใช่การทำลายหลักฐานแล้วก็ยืนยันว่าการดำเนินการดังกล่าวโปร่งใสอย่างแน่นอนนะคะคุณสุทินยังชี้แจงถึงกรณีการจัดซื้ออาวุธที่ระบุว่าการจัดซื้ออาวุธยุคคุณสุทินเนี่ยดาวน้อยแล้วก็ผ่อนนานโดยระบุว่าสำนักงบประมาณเนี่ยปรับลดงบประมาณเนื่องจากในปี 67 เหลือเวลาการใช้งบแค่ 4 เดือนจึงกังวลว่ากระทรวงกลาโหมจะใช้งบประมาณไม่ทันลดประมาณตัดเหลือ 15% จาก 20% ยืนยันว่าไม่ใช่การดาวน้อยแล้วก็ผ่อนนานนะคะ คุณสุทินยืนยันว่าตัวเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ลืมจุดยืนเดิมที่เคยอภิปรายใดๆกับกระทรวงกลาโหมเอาไว้และต้องการให้กองทัพทันสมัยพยายามดำเนินการทุกอย่างแล้วก็ยอมรับว่าต้องใช้เวลาใช้กลยุทธ์ในการปรับเปลี่ยนขอเวลาในการพิสูจน์ค่ะตัวเองเนี่ยไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่เพื่ออวยกองทัพไม่ได้เข้ามาเพื่อซูเอียหรือว่าอวยกองทัพอย่างแน่นอนค่ะ
ผมมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ก็ ไม่ลืมจุดยืนเดิม ไม่ลืมตัวตนคนเดิม ที่เคยมองกองทัพ เคยอภิปรายไว้อย่างไร แล้วที่ไม่ลืมที่สุดก็คือ อยากจะให้กองทัพทันสมัย ผมเข้ามาก็พยายามทำนะ พยายามทำทุกอย่างแต่ว่าหลายอย่าง มันจะพูดโครมครามโครมครามไม่ได้ หลายอย่างต้องใช้เวลา หลายอย่างต้องใช้กลยุทธ์ในการปรับเปลี่ยน
ท่าน ขออนุญาตท่านรัฐมนตรี
ก็ขอเวลาได้พิสูจน์กันต่อไปแต่ยืนยันให้ทุกท่านมั่นใจว่าหนึ่ง ไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะ สูเอียหรือ
ท่านรัฐมนตรีครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับมี
สมประโยชน์กับกองทัพ ไม่อวยกองทัพ